ลองดูนะ ลองดูนะครับว่าสเปคที่ให้มาแค่นี้เราพอไหมที่เราจะใช้งานสำหรับการเล่นเกมหรือกราฟิก สวัสดีครับทุกคนหลายๆคนนะครับถามเข้ามาว่าควรรอ iPad Gen เก้า หรือว่าซื้อ iPad Gen แปด เลยนะครับแม่เป็นคำถามที่น่าคิดเหมือนกันนะครับก่อนที่จะตอบคำถามเนี่ยไปดูสเปคกันก่อนว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราค่อยไปตัดสินใจกันอีกทีนึงนะครับว่าเราจะซื้อไม่ซื้อไปเริ่มต้นที่ตัว iPad Gen เก้า กันก่อนนะครับจะใช้ชิป เอ สิบสาม นะครับของเดิมเป็นชิป เอ สิบสอง Bionic นะครับสำหรับชิปตัวนี้ Apple กักแน่นอนไม่ให้ชิป เอ สิบสี่ Bionic หรอกครับเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวท็อปนะครับแรมนะครับของใหม่ Gen เก้า จะเป็นแรม สี่ จิกนะครับแล้วก็ Gen แปด จะเป็นแรม สาม จิกแล้วก็ความจุเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นที่ สามสิบสอง จิกเท่าเดิมเลยนะครับซึ่งรอมเนี่ยให้มันน้อยมากๆเลย สามสิบสอง จิกมันไม่พอหรอกครับแต่ว่าตัวแรมเนี่ย สาม จิกผมมองว่าส่วนตัวนะใช้พอแน่นอนเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับจะมีการ test เล่นเกมนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับอ่ะต่อไปเลยนะครับจะใช้ Apple Pencil รุ่นที่หนึ่งนะครับเพราะตัวนี้นะครับใช้พอร์ต Lightning อยู่นะครับมันจะเป็นการเสียบตูดชาร์จนั่นเองนะครับในส่วนของมาตรฐานแรงกดของ Apple Pencil ก็อาจจะมีปรับปรุงนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดนะครับก็ใช้เหมือนเดิมเลยคือของ Gen แปด เนี่ยก็สามารถใช้กับตัว Gen เก้า ได้นะครับแต่ราคาก็ ห้าพันเก้าร้อย แพงเหมือนเดิมนะครับส่วนตัวกล้องหลังเนี่ยนะครับก็ แปด ล้านกล้องหน้า หนึ่งจุดสอง ล้านส่วนนี้ผมว่า Apple ยังไงไม่น่าจะปรับนะครับเพราะว่า iPad ตัวนี้เป็น iPad เพื่อการศึกษานะครับไม่ได้เน้นตัวการถ่ายวิดีโอนะครับแล้วก็พอร์ตอ่ะก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับก็เป็นพอร์ต Lightning ไม่ใช่พอร์ต Type C นะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันจะยากในการที่เราจะเสียบตัว thumb drive นะครับหรือว่าฮาร์ดดิสก์ซึ่งถ้าเสียบฮาร์ดดิสก์เนี่ยต้องใช้ไฟเลี้ยงแน่ๆนะครับก็ไม่น่าจะสะดวกสบายสำหรับคนที่ต้องต่อพอร์ตตัวปุ่มเปิดปิดเนี่ยหรือปุ่ม power ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับไม่ได้ปรับปรุงหรือว่าเป็นตัวสแกนนิ้วเหมือนตัว iPad Air Gen ที่สี่นะครับอันนี้ยังใช้แบบเดิมเลยนะครับตัวนี้ใช้สแกนลายนิ้วมือเอานะครับระบบรักษาความปลอดภัยก็สแกนลายนิ้วมือเช่นเดิมไม่ได้ปรับเป็นการสแกนหน้าเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับตัวขอบเขต พี สาม เนี่ยนะครับถ้าโชคดีอาจจะมีการปรับซึ่งผมคิดว่าสมควรและควรค่าแก่เวลาที่จะปรับได้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าถามว่า iPad ตัวนี้มันจะเล่นได้กี่ปีสำหรับตัว iPad Gen แปด ก็ประมาณ สี่ ปีส่วนตัว iPad Gen เก้า ก็บวกไปอีก สอง ปีนะครับก็นับจากปีพศที่ออกมาคือปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ และคำถามสุดท้ายเนี่ยที่ผมจะตอบคือควรรอหรือไม่ควรรอนะครับ ถ้าเราจำเป็นต้องใช้อะครับไม่ต้องรอหรอกครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนอะไรไม่มากเลยนะครับ ถ้าส่วนตัวผมยังไงผมก็ซื้อตัว Gen แปด นะครับ ผมไม่รอตัว Gen เก้า เพราะว่ามันเปลี่ยนปรับนิดๆหน่อยๆอย่างแรมนะครับ แล้วก็ชิปแค่นั้นเอง ถามว่าชิป เอ สิบสอง อ่ะนะครับ มันใช้ได้นานอยู่แล้ว ดู iPhone หก เอส นะครับไปยาวถึง iOS สิบห้า เลยนะครับ ซึ่งออกมาหลายปีมากมากกว่า สี่ ปีนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ ผมเลยมั่นใจว่าชิป เอ สิบสอง ตัวนี้นะครับ มันจะสามารถยืนระยะได้ยาวพอสมควรเลยนะครับ สำหรับตัว iPad ตัวนี้มันเป็นแค่ตัวเริ่มต้น มันทำอะไรได้ไม่มากอยู่แล้วนะครับ และถ้าเราจะหวังว่ามันจะปรับอะไรมากมาย ผมว่าคงไม่อ่ะ ก็จะเป็นแค่การปรับนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้ผมจะลอง test เกมนะครับ ให้เพื่อนๆลองสังเกตตัวชิปกราฟิก เอ สิบสอง Bionic กับแรม สาม จิก ลองดูนะ ลองดูนะครับว่าสเปคที่ให้มาแค่นี้เราพอไหมที่เราจะใช้งานสำหรับการเล่นเกมหรือกราฟิกนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งเราก็ใช้งานอะไรไม่มากอยู่แล้วนะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่เรียนออนไลน์ ก็ส่วนใหญ่ก็จะต้องเอาไว้จดเลคเชอร์เนาะ แล้วก็สำหรับพี่ๆนะครับเพื่อนๆที่ทำงานแล้วก็อยู่ในช่วงของ work from home นะครับ ก็อาจจะต้องจัดประชุมผ่าน Zoom นะครับ ผ่าน Teams นะครับ ก็สามารถใช้ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของการเปิดปิดแอปนะครับ อันนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีการ test ไปแล้วสำหรับการเปิดปิดแอปนะครับ หรือว่าเปิด สาม หน้าจอ สอง หน้าจออะไรเนี่ยครับ ก็สามารถทำได้อย่างลื่นไหลนะครับ ถ้าหากไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอเค ก็ test จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงตัดสินใจได้บ้างแล้วนะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ